ดูการเปิดตัวนักเตะใหม่ของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเอดิน เดเซโกกองหน้าทีมชาติบอสเนียก็ได้สวมเสื้อหมายเลข 10 ของทีมเรือใบสีฟ้าครับ นี่เป็นภาพยืนยันจากเมืองแมนเชสเตอร์ครับเอดินเซโกศูนย์หน้าจอมถล่มประตูทีมชาติบอสเนียครับเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ของแมนเชสเตอร์ ซิตี้
Not like
รองจาก ฝูงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
other people.
อย่างเป็นทางการ
And like I said before, for me it's a
ครับโดยจะได้เสื้อหมายเลข 10 สำหรับเซโก้วัย
big club with a big ambition, and I'm also ambition
24 ปีนั้นเซ็นสัญญา 4 ปีครึ่งครับอยู่ในถิ่น City of Manchester
player, and I think we can have
ค่าตัวของเขาอยู่ที่ ประมาณ 30 ล้านปอนด์เลยทีเดียวครับสำหรับเซเกอร์ถือว่าเป็นจอมหน้า
together a lot of success.
จอมถล่มประตูคนหนึ่งของวงการฟุตบอลยุโรปครับเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ครองตำแหน่งดาวซัลโวสูงสุดของบุนเดสลีกา
I'm very pleased for this.
เยอรมนี
I'm very happy that
ยิงไป 22 ประตูให้กับทีมหมาป่า
the club
โวล์ฟบวกครับก่อนที่จะมาหาความ
bought Dzeko, because I think that will be a very important player for the future
ท้าทายอังกฤษ กับแมนเชสเตอร์ ซิตี้ ซึ่งกุนซือโรเบโต มานชิ นีครับก็มั่นใจในตัวลูกทีมคนใหม่
of this club.
ว่าจะช่วยสร้างความ
It's, I need to say, a very good team
แตกต่างในแดนหน้าครับและจะสามารถ ผนึกกำลังกับคาร์ลอสเตเบสกองหน้ากัปตันทีมได้เป็นอย่าง
with a very, very good coach.
ดี
And I hear a lot
เช่นเดียวกับเซโก้ก็มองว่าการ
about the fans, and I hear also that
มาร่วมทีมใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็มีโอกาสที่ เขานั้นจะประสบความสำเร็จอย่าง
mostly the people from Manchester are Manchester City fans, and
ยิ่งในอนาคตครับสำหรับเซโก้นั้นมี คิวที่จะลงเตะนัดแรก
I like that.
เจอกับวูฟแฮมตัน ครับในวันที่ 15 มกราคมนี้ครับ
No, but we wanted him in the summer.